บิ๊กโจ๊กแนะสมรักรับสารภาพอนาจารเด็กสาววัย 17 บิ๊กโจ๊กแนะสมรักรับสารภาพอนาจารเด็กสาววัย 17 เหตุอัตราโทษสูงอาจผ่อนหนักเป็นเบาพบพยานหลักฐานสอดคล้องเข้าข่ายกระทำความผิดจริง วันที่ 14 ธันวาคม 66 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบ.ตำรวจ เปิดเผยถึงกรณีที่นายสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรขอนแก่นหลังจากถูกศาลอนุมัติหมายเรียกใน 4 ข้อกล่าวหา ซึ่งนายสมรักยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานั้นว่า นายสมรักควรให้การรับสารภาพเพราะอาจเป็นเหตุบรรเทาโทษจากหนักเป็นเบาได้เนื่องจากนายสมรักเป็นบุคคลมีชื่อเสียงและเคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติประกอบกับข้อหาดังกล่าวมีอัตราโทษสูง อีกทั้งพยานหลักฐานทั้งกล้องวงจรปิดและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เช่นสารคัดหลั่งต่างๆที่บ่งชี้ชัดเจนว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงและเด็กยังยืนยันว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงทั้งที่ตนได้ขัดขืนแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสารคัดหลั่งจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งพนักงานสอบสวนจะใช้ประกอบพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวต่อว่าส่วนกรณีที่โซเชียลมีเดียมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเด็กอายุ 17 ปีมีเจตนาหรือมีการวางแผนมาก่อนหรือไม่นั้นต้องชี้แจงว่ากฎหมายคุ้มครองเด็กทั่วโลกนั้นเหมือนกันคือไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่แต่การกระทำของผู้ใหญ่ถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดทั้งหมดมองว่านายสมรักควรรู้เรื่องนี้เพราะนายสมรักเองก็มีบุตรสาวเช่นกันจะอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นเด็กไม่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องปฏิบัติไปตามหน้าที่อย่างไรก็ตามเนื่องจากกระบวนการยุติธรรมของไทยเป็นระบบกล่าวหานายสมรักจึงยังมีสิทธิ์ต่อสู้ ข้อกล่าวหาได้แต่ย้ำว่านายสมรักควรรับสารภาพเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่เหมาะสม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าสำหรับรุ่นน้องของนายสมรักที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใน2ฐานความผิดนั้นเนื่องจากพบว่ามีการร่วมกันพาและพรากผู้เยาว์โดยเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์พานายสมรักและเด็กอายุ 17 ไปยังโรงแรมทั้งยังเป็นคนส่งสัญญาณให้เด็กอายุ 17 เดินตามนายสมรักเข้าโรงแรมไปทั้งที่ไม่ใช่ที่พักของเด็ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าส่วนสถานบันเทิงดังกล่าวได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วว่าร้านดังกล่าวเข้าข่ายการกระทำความผิดหรือไม่และให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นประสานไปยังฝ่ายปกครองหรือผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเพื่อดำเนินการตามกฎหมายแล้ว